คณะกรรมการพิจารณาผลงานประเภทภาพยนตร์ไทย มโนธรรมเทียมเทียบรักนักวิจารณ์ภาพยนตร์อิสระ สกุลบุญยทัพอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากรและนักวิจารณ์วรรณกรรม ประวิทย์แต่งอักษรนักวิจารณ์ภาพยนตร์ ศิวาพรพงษ์สุวรรณโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์อิสระ จิรานันท์ยิปปรีชานักเขียนและนักแปลบทภาพยนตร์ อลงกรณ์คล้ายสีแก้วบรรณาธิการนิตยสารฟีแม็กซ์ นันทขว้างศิระสุนทรนักวิจารณ์ภาพยนตร์และคอลัมนิสต์
เอาละครับตอนนี้ผมขอนำเข้าสู่การประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 10 ประเภทภาพยนตร์ไทยโดยสาขาแรกที่จะประกาศนะฮะคือสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนี่คือ 5 รายชื่อที่เข้าชิงรางวัลครับ
รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ คงเดชจาตุรันรัศมีจากแต่เพียงผู้เดียว
ใช้ชีวิตยังไง
นวพลธำรงรัตนฤทธิ์จาก36